วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านครัวอัปสรถนนดินสอนะครับก็คือคลิปนี้เราจะพาทุกคนมากินร้านอาหารดังๆแถวเขตพระนครนะครับตามมาดูกันเลยว่าวันนี้เราจะมีร้านอะไรบ้าง ร้านครัวอัปสรก็ตั้งอยู่ถนนดินสอนะครับสาขานี้ที่เรามาเดินเข้ามาจากทางอนุสาวรีย์ก็ได้หรือว่านั่งแท็กซี่มาส่งตรงหน้าร้านเลยก็ได้มาค่อนข้างง่ายครับที่จอดรถก็มีนะชั่วโมงละสี่สิบบาทเราก็กำลังจะเดินไปถึงที่ร้านนะครับตอนนี้เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้จักร้านครัวอัปสรแล้วเนาะว่าร้านเขาค่อนข้างดังมีชื่อเสียงมากและเปิดมาแบบหลายหลายสิบปีแล้วอะ อันนี้ก็เป็นร้านประจำของเรานะครับก็มาค่อนข้างบ่อยสมัยเรียน เนาะแล้วแบบร้านเนี้ยคือทุกคนเขาดัง ร้านนี้ดังอะไรครับมึง
ทุกอย่างเลยอะค่ะ
อ๋อร้านนี้ดังทุกอย่างนะครับคนนี้มากินบ่อยครับ ตอนนี้เป็น welcome drink ของทางร้านนะครับเพราะทุกทีมาไม่เคยต้องจ่ายตังค์อะครับทุกทีก็เลยแบบ
ไหนชิมสิ
อืมน้ำกระเจี๊ยบอร่อยมาก แบบเปรี้ยวหวานมันแบบ
เป็นยังไงมันด้วยเหรอ
มันแบบ
กระเทียมกระเทียมมันด้วยเหรอ
หวานมันแบบแบบ อร่อยปะมึง นี่นะครับแกงเขียวหวานแห้งใส่ยอดมะพร้าวเห็นปะวะนี่
มันไม่โฟกัส
นี่โฟมอัตโนมัติ นี่เป็นยอดมะพร้าวหั่นเป็นเต๋าๆนะครับ อืม กรอบสด อร่อยมาก มัน คำโตๆเลยจ้า นี่ tomyumkoong น้ำข้นนะครับ อยากกินอะไรก็มากดอะครับง่ายๆ
นี่คือปลาราดพริกกับกระเทียมเม็ดโตๆนะครับ แต่ว่าเราถ่ายไม่ทัน
ทุกอย่างที่เอาใส่ปากคืออร่อยมากนะครับทุกคนก็ร้านนี้ถ้าใครมาขวบสอเอ้ยถ้าใครมาถนนดินสอก็แนะนำให้มากินนะครับ a must a must จริงๆอยู่ข้างๆเสาชิงช้า เราจะมาชิมแกงเหลืองไหลบัวกันนะครับตอนนี้ เช็ดปากแป๊บอะไรขายดีสุด
แกงเหลืองแกงเหลือง
แกงเหลืองไหลบัวเป็นสิ่งที่ขายดีที่สุดนะครับแต่ยืนยันจากปากของ
แกงเหลืองไข่ปูปูเหลืองประมาณเนี้ย
ยืนยันจากปากของเจ้าของร้านนี่ก็นี่คือแกงเหลืองนะครับ
ก็อร่อยแต่ไม่เท่านี้
โอ้โห อร่อยมากเครื่องแบบ ตำรู้เลยว่าตำจากครกแล้วแบบ อร่อยมาก คือไม่ไม่มีใครพอใจในการรีวิวอาหารของเราครับ <laughs> ตำเองใช่ปะเครื่อง ใช่เครื่องตำเอง <laughs> ไม่ได้ตำเองครับแต่แบบตำแบบด้วยครกทุกเช้า
ไม่ใช่โคก
ตำด้วยเครื่องทุกเช้าครับอร่อยมาก
หน้าเหมือนเดิม
อร่อยไหม สวยมากค่ะ
เอามาโชว์ตรงนี้
กุ้งตัวใหญ่มากครับทุกคนตัวใหญ่เหมือนแบบอกไก่เลยอะ นี่กุ้งทุกคนเราจะกินให้ทุกคนดู มันใหญ่มากกินคำเดียวไม่หมด
เด็ด
อร่อยมากนี่คือไอติม มะพร้าวน้ำหอม ดังมากๆของทางร้านครับถ้าใครมาต้องกินแล้วก็บางทีต้องจองไว้ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่ามันหมดแล้ว
ร้านมนต์นมสดก็เป็นตำนานความอร่อยที่อยู่กับประเทศไทยมาประมาณ สี่สิบ กว่าปีนะครับ ขายขนมปังนมสดเครื่องดื่มต่างๆเป็นร้านครับขนมหวานที่ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี
อันไหนนะ number one
อร่อยเดี๋ยวดู
นี่คือช็อกโกแลตนะครับเป็น signature หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เราสั่งมา
ทุกอย่างคือ signature
นี่
ชอบกินขนม
จะชิมเข้าไปในปากให้ดูนะครับตอนนี้
ช็อกโกแลต
อืม อร่อยมากครับทุกคน รสชาติแบบเข้มข้นถึงช็อกโกแลตแบบ อร่อยมาก ไม่เข้าใจเหมือนกันครับเพื่อนๆเป็นอะไรกันนะครับ นะครับ ถ่ายไม่ค่อยทัน เราจะชิมขนมปังสังขยาต่อนะ
เหมือนสังขยาที่นี่อร่อยข้าวสังขยาไข่อ่ะ
นี่คือสังขยานะครับ เลอค่ามาก คนเยอะมากทุกคนแบบตอนแรกนึกว่าจะไม่มีที่นั่งสุดท้ายมี อร่อยอร่อยมากๆมึงชิมดิ
ชอบอันนี้มากกว่า ชอบอร่อยกว่า
มือเพื่อนสั่นนะมึง อร่อยไหม เรากินไม่ทันเพื่อนนะครับทุกคน เมื่อเราจะถ่ายนะครับ เราสั่งนมชมพูมานะครับรู้สึกว่าจะเป็น signature ของเขาเหมือนกันแล้วแก้วของเขาอะทุกคนมันจะเป็นแก้วที่แบบแผนที่เอ้ยไม่ใช่แล้วว่ะเอาหน้าแตก
Working in love
มันเคยเป็นแผนที่แต่มันไม่ใช่แล้วทุกคนตอนเนี้ย โอ้หวานหวานอร่อยมากดีดีมาก เราก็กินไม่ทันเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับเราก็เลย ถ่ายได้น้อยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแล้วก็มีอันนี้ถือกินระหว่างทางไปกินร้านต่อไปนะครับคนครับตอนนี้เราก็กำลังข้ามถนนนะครับเพื่อไป
นี่คือถ่ายแล้วเหรอ
destination ต่อไปอะไร
คืออะไร
มา oh my god
เวอร์ไอ้สัส
<laughs> ก็กำลังเดินข้ามถนนนะครับ มึงเอากระเป๋ากูไปถือเพื่อถนนดินสอทุกคนถ้าใครแวะผ่านมานะครับก็อย่าลืมแวะไปกินร้านkrua apsornกับร้านmon nom sodนะครับมันเป็นแพ็กเกจคู่ที่ต้องมาด้วยกันนะและเรากำลังจะเดินทางไปสถานที่ต่อไปนะครับตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะพาทุกคนมากินร้านลับแถวถนนข้าวสารนะครับ
ค่ะจะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันนะคะ
นี่นะครับก็จะเป็นร้านลับที่ตั้งอยู่ในซอยมะยมนะครับถ้าจอดรถมาต้องไปจอดฝั่งตรงข้ามแล้วเดินข้ามมานะครับถ้าลงแท็กซี่มาก็เดินเข้ามาในซอยนี้ได้เลยคือซอยก็จะหน้าตาแบบนี้ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีป้ายร้านร้านชื่อว่าร้าน ranee นะครับเป็น อาหารอิตาเลียนเจ้าของร้านเป็นชาวต่างชาตินะเขาก็น่าจะพูดภาษาอังกฤษเนาะภาษาไทยก็น่าจะต้องพูดกับพนักงานนี่พอเดินเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ ตอนที่เรามาชั้นสองยังไม่เปิดนะครับ ไม่มีแอร์นะครับร้านเป็น open air
ราคาก็ไม่แพงนะครับ จานละประมาณร้อยสองร้อยสามร้อยบาท ถือว่าราคาดีเลยแหละ
แนะนำอะไรครับผมเอาที่ที่เป็น signature ของที่ร้านนะครับ งั้นเอาตามที่พี่ recommend ละกันครับเอาเป็น frutti di mare ตรงนี้ละกัน
โอเคค่ะ เมื่อกี้เป้งก็ได้สั่งอะไรไปนะคะ
สั่ง pasta ที่พี่พนักงานเขาบอกว่าเป็น signature ของที่ร้านไปครับ
ร้านนี้ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ อยากกินมาก เป็นคนที่ชอบกิน pasta มากค่ะ แล้วก็ชอบกิน pizza ด้วยค่ะ
เพื่อนๆก็ต้องนั่งโต๊ะแยกเพราะว่าเขาไม่ให้นั่งเกินสี่คนก็เลยต้องนั่งแยกเป็นสองโต๊ะแต่ว่าเพื่อนเป็นคนแนะนำร้านนี้มาคือมันอยู่ใกล้ที่ทำงานพวกเรามากแต่ว่าไม่เคยมาเลย Is it homemade? Thank you. เขาเป็นคนทำ pasta เองเลยนะเว้ยเออ
I make all the pasta. My wife, Lani.
อ่าฮะ อ๋อ so Ranee is คนไทย คนไทยอ๋อโอเคก็ร้านนี้นะครับเจ้าของร้านชื่อคุณ ranee คอนเซปต์คล้ายๆkrua apsornนะครับ <laughs> ก็เจ้าของร้านชื่อคุณ ranee นะครับเป็นคนไทยส่วนสามีเขาเป็นชาวอิตาเลียนครับแล้วก็เปิดร้านอาหารนี้นี่ก็คือเส้น homemade ที่ว่าเมื่อกี้นะครับดู นี่ก็เป็น station ในการอบ pizza นะ นะครับก็จะเป็น burrata สลัดที่เพื่อนเราสั่งมานะครับแต่เราไม่ทราบว่ามันคืออะไรครับหน้าเหมือนซาลาเปาเลยครับแต่ไม่น่าใช่อ่ามันคือชีสนะครับสรุป นี่ครับเราก็จะกำลังจะผ่าน้องออกมา น้องมาเป็นแอ่ง นี่นะครับก็จะกินชีสพร้อมกับมะเขือเทศนะครับเป็นการกินแบบสไตล์อิตาเลียนครับ
อ่ะต้องกินด้วยกันนะคะ อืม คิดอยู่ว่ามันรสชาติเหมือนอะไร อ๋อมันเป็นเหมือนแบบชีสแบบ cheese stick อะ แต่อร่อยกว่านั้น
นี่นะครับก็ต้องกินด้วยกันเนาะ นี่
น้ำสลัดเขามันคือ
คำใหญ่ๆนะครับอุ้ยหล่น คือผมเป็นคนไม่ชอบกินชีสนะแต่อันนี้คืออร่อยมากอะ มันเข้ากันได้ดีมากน้ำค่อยๆซึมออกมาจากมะเขือเทศและชีสพร้อมกันในปากครับ นี่ก็เป็นเส้นเฉพาะที่ทางร้านทำขึ้นเองนะครับเป็น homemade ที่เราถ่ายให้ดูตรงนู้นเมื่อกี้ ก็คือเนี่ยเอามาทำเป็น pasta ให้เรากินเดี๋ยวจะชิมนะ อืมเฮ้ยอร่อยมากอ่ะ เฮ้ยอร่อยจริง นิ่มแบบดีมากนุ่ม เฮ้ยอร่อย
อร่อยเลย
ใช่ไหมอร่อยมาก
ดีซี่มากเลยเนาะ
เออให้ดูซูมๆอีกรอบแบบ เปิดแฟลชถ่ายนะครับสีมันจะได้สวยงามนี่ทุกคนจะได้เห็นว่ามันเป็นสีอย่างนี้จริงๆเห็นไหม นี่นะครับก็เป็น pizza homemade จากเตาสดๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นทรัฟเฟิลนะครับ
คืองานแบบสวยดีนะงาน
นี่ ขอโทษนะครับเรามี step ในการกินนะครับ นี่ เราก็จะมาชิมทรัฟเฟิลนะครับ เป็นเส้น homemade เหมือนกันนี่เป็นเส้นนี้หมดเลยเนาะก็มีเส้นเป็นตัวๆแต่เราไม่ได้สั่ง อร่อยมาก
อืมคาโบนาร่าน้ำข้นมาก
เป็นคนกินอะไรแล้วไม่ค่อยเลี่ยน เป็นคนตะกลาแหละง่ายๆนี่นะครับเราจะมาชิมคาโบนาร่ากันนะ ขออนุญาตในความไม่เรียบร้อยนะครับทุกคน โอ้ บางคนอาจจะเลี่ยนนะครับแต่ ความเลี่ยนทำอะไรผมไม่ได้ทั้งสิ้นนี่ครับมันคำมันใหญ่มากครับ อร่อย creamy ขอบคุณครับ creamy เบคอนแล้วก็สุดยอดอร่อยลงตัวมาก pizza ถาดนี้นะครับก็เป็น homemade ถูกอบโดยเตาอบที่อยู่ห่างจากเราแค่เพียงเอื้อมมือตรงนั้นเองก็เราสั่งเป็น half and half เนาะเป็น rustica กับ ลืมครับทรัฟเฟิลครับ rustica กับทรัฟเฟิลนะครับนี่น่ากินมากๆเลย อบสดๆจากเตาร้อนๆนึกว่าอยู่อิตาลีนะครับเนี่ย สวยงาม เราจะลองกินแบบไม่ใช่ ketchup ดูนะครับทำตัวเป็น international นิดนึง อืมอร่อยอร่อยมาก ได้กลิ่นเห็ดได้กลิ่นแบบรสชาติเนื้อซึมซับมากแต่ขออนุญาตใช้ซอสมะเขือเทศนะครับ
อันนี้ก็คืออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีซอสมะเขือเทศ
อะไร
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ ขออนุญาตเพื่อนๆล่วงหน้านะครับขออนุญาตใส่ซอสมะเขือเทศ <laughs> นี่นะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันอร่อยขึ้นนิดนึงขออนุญาตนะครับ
อือหือใส่เยอะมาก
เออ อืม อร่อยมาก แป้งแป้งดีมากมันจะยุ่ยๆนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นกลิ่นเตาถ่าน นี่คือกลิ่นเตาถ่านมันคือจมูกผมไม่ค่อยได้กลิ่นผมก็เลยไม่ค่อยทราบแต่เนี่ยคือแบบโอเคอ่ะดีมาก ดี ได้เวลาเล่นแร่แปรธาตุแล้วนะครับเราจะใส่ เครื่องปรุงไปใน pizza ของเราเพื่อความแตกต่างนะเปิดมาก็จะเป็นช้อนให้ตักแบบนี้ นี่โรยไปเลย และนี่ขอเดาว่าเป็นซอสที่เขาทำเองของทางร้านนะ ซึ่งดูแล้วว่าน่าจะอร่อยมาก ใส่ไปเลยครับ เอาให้สุดครับ เผ็ด อืมเผ็ด โอ้เผ็ดมาก หัวชาเลย ใส่นิดเดียวนะครับใส่นิดเดียว นี่เป็น Hawaiian นะครับรู้สึกเฉยๆ Hawaiian เฉยๆมาก compare กับที่กินเมื่อกี้ ที่ร้านนี้ก็เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ แต่ว่าตอนแรกอ่ะเป็นอาหารแบบอาหารไทยอาหารอิตาเลียนอย่างเงี้ยพอมีโควิดเขาเจ้าของร้านเมื่อกี้คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาอะ rebrand ร้านใหม่หมดเลย เป็นแค่อาหารอิตาเลียนอย่างเดียว เพราะว่าชาวต่างชาติเงี้ยก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะในประเทศก็เลยจะมาโฟกัสแค่แค่คนไทยก็คือทำแบบเป็นอาหารอิตาเลียนไปเลยครับ ก็อร่อยมากอร่อยมากๆคือเราจะกลับมาครั้งต่อไปแน่นอนนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ